เข้าไปเล่นโดยหมายเลข9 9เข้าในส่งให้ปีกขวาทางบ้านเบิร์ด เข้าเล่นในอีกแต่ชุดไม่ลงเลยเบอร์9 9กลับเบอร์5 5ระยาวตับบอลไม่ได้ครับยังไม่ให้ใครกลับมาไป
ค่ะ
ครับ9 9ครับบอลออกนะครับบอลออก ครับ9ลาดยาวจะเป็นผู้ทุบบอลเข้าไปเล่น เอาไปแล้วนะหมายเลข15 15กลับมา9ใหม่9ทางซ้ายชุดไม่ชุด หลบ ขึ้นไปครับหมุนไปหมุนมา13ขึ้นครับลงไป2คะแนน ไล่มาไล่มา ครับเท่ากันแล้วตอนนี้คะแนนเท่ากันนะทั้งสองทีมนะครับมีแท็กติกการเล่นที่ดีนะครับมีความฟิตซ้อมดีนะครับ9 9ไปทางซ้าย แล้วกลับมา9อีกครั้งขึ้นชุดเองครับ3คะแนนลงไปครับ ลงไป ครับหนีลาดยาวก็เล่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยังไม่ท้อยังเล่นยิง3บ้าง ไม่ลงครับลูกไม่ลง แต่ยังตัดบอลขึ้นชุดได้ครั้งลงไป2คะแนน ครับไล่มาแล้วนะครับคะแนนไล่เรื่อยๆ ครับ3คะแนน
จริงๆมันจะขว้างทิ้งให้บอลออกไงจะเปลี่ยนตัว ลงอีก
เบอร์15ลาดยาวยิงบ้างแต่ว่าไม่ลงไม่ลงยังตัดบอลไม่ได้โดยหมายเลข8 8ยัดให้15 15หมุนออกมารอบนอกครับกลับไป8ขึ้นชุดอีกครั้ง ครับลูกไม่ถึงดับเพลิงตัดบอลไม่ได้เบอร์7ส่งให้ ลูกไม่ถึงแล้วยาวตัดบอลไม่ได้หมายเลข9ขึ้นชุดเบอร์13ขึ้นชุดใต้แป้นเลยลงไป ครับดับเพลิงครับออกไป โดยหมายเลข9 9ทางซ้ายกลับมาให้เลข4 4ลงมาใหม่เลยส่งให้หมายเลข10บ้าง10ชุดไม่ลงไม่ลงเบอร์9ระยาวตัดบอลไม่ได้ ครับเล่นบอลเร็วนะครับตอนนี้ ครับเบอร์5 5กลับมา15ใหม่15หมุนไปหมุนมาครับยังไม่ให้ใคร กลับไปทางซ้ายให้เบอร์13 13หมุนไปหมุนมาครับเอาแต่เบอร์10ดับเพลิงนั้นตัดบอลไม่ได้ ครับยังไม่ให้ใครยังไม่ให้ใคร ครับ คืนบอลมาเล่นในแดนของลาดยาวออกไปทางซ้าย ครับส่งให้เบอร์10เบอร์10กลับมาทางด้านขวา ให้เบอร์4ขึ้นเองไม่ลงไม่ลงจะตัด จะตัด
โอ้ย
ครับลูกยังหลบไปลงไปเบอร์9 9ของดับเพลิงตัดบอลได้ให้เบอร์4ขึ้นชุดอีกครั้งไม่ลงครับลูกเด้งออกไปทางซ้าย ลาดยาวตัดบอลได้เบอร์5 5กว้างลูกแรงลักไก่เบอร์13ขึ้นสบายๆลงไป2คะแนน ครับ อันนี้คะแนนสูสีมากครับ19 ต่อ 19 เท่ากัน
น่าจะมีกรรมการสาม
ครับขึ้นมาเล่นใหม่ ครับลูกออก ติดตัวครับ ครับมาเปิดส่งเข้ามายัดในโดยหมายเลข4แต่ไม่ลงอีกไม่ลงแล้วยาวตามมาได้ ครับ ได้ทุ่มไป 4ส่งให้10ครับ10ยังให้กลับออกไปทางซ้ายซ้ายส่งให้10 10ขยับให้เบอร์9 9คือชูดลูก3คะแนนลงไหมไม่ลงไม่ลงแย่งกันอยู่ ครับลาดยาว ครับขอเปลี่ยนตัวครับเบอร์7เข้า เบอร์8ออกมาครับ ครับหมดเวลา